ใช่ไหมครับ เป็นพันนะครับ ใช่ไหมครับ เป็นพัน หนาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวละครในนั้นเป็นพัน แต่รู้ไหมครับว่าคนที่เป็นเทพในสามก๊กมีกี่คน
เล่าปี่
คนที่เป็นเทพนะครับ เล่าปี่ไม่ได้เป็นครับ
กวนอู
กวนอูเป็นครับ
ซุนวู
ซุนวูคนละเรื่องเลยครับ <laughs> นะครับ
เกือบหลง
เล่าอ่า <laughs> จากก็หลายๆคนที่เด่นๆก็มีลิโป้ใครรู้จักรู้จักลิโป้บ้างครับ แต่ลิโป้ไม่ได้เป็นนะครับ แต่ลิโป้รบเก่งที่สุดในสามก๊กถูกต้องไหมครับ ต้องมีกวนอูเตียวหุยและเล่าปี่ลุมนะครับ ถึงจะเสมอลิโป้นะครับ ลิโป้เก่งมาก แต่ลิโป้ไม่ได้เป็นเทพนะครับ คนที่เป็นเทพในสามก๊กมีแค่คนเดียวถ้วน คือกวนอู กวนอูเป็นเทพเรื่องไหนครับ ถูกต้องครับ ความซื่อสัตย์ ถ้ากวนอูได้รับปากกับใครแล้วทำนะครับ มีสัจจะไหมครับ กวนอู
มี
นะครับ เขามีสัจจะจนได้เป็นเทพนะครับ แม้กระทั่งตัวตายยังยอมเลยครับ เพื่อรักษาสัจจะนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ เป็นคนมีสัจจะรักษาสัจจะไว้นะครับ แล้วชีวิตจะดีเองนะครับ อ่ะ อีกหนึ่ง อ่ะ ต่อมานะครับ เคล็ดลับของผมคือกดเกาะติดคนสำเร็จ จำได้ไหมครับที่ตอนที่ผมเข้าสู่อาชีพใหม่ๆ ผมจะเข้าไปหาพี่เป้ตลอดเลยนะครับ เจอปัญหาอะไรผมก็ไปถามพี่เป้เลย ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีอีโก้ เข้าไปถามแบบจริงจัง แล้วถ้าแกตอบมาก็ทำอย่างจริงใจ เต็มที่ ถ้าสมมุติผมเขาบอกว่ามีผู้ชายคนนึงนะเว้ยนับเหรียญ แล้วย้ายจากกระเป๋าซ้ายมากระเป๋าขวา ถ้าผมไม่เชื่อ ผมไม่ทำ ก็จบถูกต้องไหมครับ แต่นี่เชื่อแบบไร้เงื่อนไข ทำแบบเต็มที่เลยได้มาไงครับ นะครับ คน คนสำเร็จที่เกาะติดง่ายที่สุดคือใครครับ อืม หลาย แต่หลายคนไม่อยากเกาะหัวหน้า กินข้าวกับหัวหน้ากินฟรีไหมครับ
ฟรี
หัวหน้าเลี้ยงใช่ไหมครับ แล้วทำไมไม่อยากกินของฟรีอะนะครับ แต่หลายคนก็ดีนะครับ หลายคนก็ดีก็เกาะหัวหน้านะครับ รักหัวหน้าให้มากๆนะครับ รักทั้งพ่อแม่ในชีวิตจริงและพ่อแม่ในอาชีพนะครับ อย่างที่ว่านะครับ เกาะติดคนสำเร็จนะครับ motivate อยากให้ทุกคนรู้จักคำคำนี้นะครับ motivate มีสองฝั่งนะครับ negative motivate กับ positive motivate นะครับ มันจะหน้าตามันจะคล้ายๆกันกับคำคำหนึ่งนะครับ negative motivate คืออะไรเอ่ย อาจจะติบ้าง
ตักในการลบ
อาจจะด่าบ้างใช่ไหมครับ ก็แต่อยากให้เรารู้นะครับว่าที่หัวหน้าหรือใครๆมา motivate เราในด้านลบก็ช่างในด้านบวกก็ช่าง เขาก็อยากให้เราได้ดีทั้งนั้นนะครับอ่ะ positive คืออะไรก็อาจจะล่อด้วยรางวัลถูกต้องไหมครับ ชมบ้าง มีคุณวุฒิให้นะครับ ก็ต่างๆนานาอาจจะชวนไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ ชวนกินข้าวนะครับ ก็ positive motivate แต่มันจะมาคล้ายกับคำคำหนึ่งนะครับ motivate มันจะมาเหมือนกับคำว่า attitude หน้าตามันคล้ายกันมากครับ แต่มันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ attitude คืออะไรครับ ถูกครับ ทัศนคติ motivate จะบวกหรือลบก็ได้ถูกต้องไหมครับ แต่ attitude ต้องบวกเท่านั้น ถ้า attitude ผมลบเมื่อไหร่ หัวหน้าบอกให้นับเหรียญ ผมก็จะไม่นับถูกต้องไหมครับ หัวหน้าบอกให้เจอลูกค้า ผมก็ไม่จะไม่เจอ หัวหน้าบอกให้ชวนมากินข้าว ผมก็จะไม่มา แค่ attitude ลบแค่นั้นนะครับ จบ attitude ต้องบวกเท่านั้นนะครับอ่ะเขาบอกว่า attitude เป็นต้นกำเนิดแห่งความคิดนะครับ attitude เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง attitude เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน เราลองมาพิสูจน์กันนะครับ ลองอ่านอ่านช่วยกันนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม
จงระวังความคิด เพราะความคิดจะกลายเป็นคำพูด จงระวังคำพูด เพราะคำพูดจะกลายเป็นการกระทำ จงระวังการกระทำ เพราะการกระทำจะกลายเป็นนิสัย จงระวังนิสัย เพราะนิสัยจะกลายเป็นบุคลิก จงระวังบุคลิก เพราะบุคลิกจะกลายเป็นชะตากรรม
อ่ะเขาบอกว่าทัศนคติกำหนดชะตาชีวิตถูกต้องไหมครับอ่ะถูกนะครับอ่ะมาทีนี้มาเรื่องการขายกันบ้าง การขายที่ผ่านมานะครับ ผมผมพี่เป้สอนไว้ว่านะครับ ก็มีห้าขั้นตอนหลักๆ ใช่ไหมครับ การเข้าพบก็เข้าพบปุ๊บเปิดใจชี้ปัญหาเสนอแบบตอบข้อโต้แย้งปิดการขาย อันนี้คือแบบธรรมดาธรรมดาที่นักขายหลายๆคนใช้กันนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เป็นขั้นตอนปกตินะครับ แต่ผมเพิ่งมารู้ตัวเองว่าผมไม่ได้ทำสี่ขั้นตอนนี้ มาห้าขั้นตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ มีครั้งหนึ่งนะครับ พี่แต้วนะครับ พี่แต้วรสลินอยู่นครสวรรค์แกไปให้วิชาการอยู่ที่ขอนแก่น ผมก็ไปกินข้าวแกตามปกติ แล้วพี่แต้วก็เฮ้ยรุนตอบข้อโต้แย้งโชว์น้องให้ดูหน่อย อ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเราทำไม่ได้ไง ก็เนี่ย ถ้าลูกค้าเราจะขาย เอช แอนด์ เอส ให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าตอบว่ามีประกันสังคมแล้ว เราจะตอบยังไง เออ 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 ตอบไม่ได้พี่ เพราะอะไร เอ้า แล้วมึงขายยังไงอะ มึงไปขายเยอะๆอะ มึงขายยังไง เออ ใช่ว่ะ แล้วกูขายยังไงวะ ทำไมกูขายได้เยอะ ทั้งที่ไม่ตอบข้อโต้แย้งลูกค้าเลย เลยกลับมานั่งตกผลึกตัวเองว่า เฮ้ย จริงๆผมไม่เคยตอบข้อโต้แย้งลูกค้าเลย ผมไปขายยังไง ผมเลยเรียกตัวเองนะครับว่าเป็นนักขายไร้ข้อโต้แย้ง ไม่เถียงลูกค้าสักคำ แล้วไปขายยังไง ใช่ไหมครับ แล้วไปขายยังไงนะครับ ผมก็นั่งตกผลึก เฮ้ย จริงๆขั้นตอนในการเข้าหาลูกค้าของผมมีแค่สี่ขั้นตอนเองนะครับ สี่ขั้นตอนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีหนึ่งนะครับ เปิดตัวนะครับ สองคือเปิดใจ สามคือเปิดแบบ สุดท้ายค่อยเปิดการขาย ไม่มีปิดนะครับ ไม่มีปิดเลย อันนี้เป็นวิธีคิดแนวคิดเฉยๆนะครับ อาจจะคล้ายๆกันกับอันเก่า แต่ผมมานั่งตกผลึกเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะมีสี่ภารกิจมากำกับสี่ขั้นตอนนี้อีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย เปิดตัว เปิดตัวนะครับ สี่ภารกิจสี่ใจนะครับ เปิดตัวยังไง เปิดตัวให้ลูกค้าสบายใจ ผมมาเป็นตัวแทนปุ๊บ ผมโพสต์ในเฟซเลย ผมเปลี่ยน status ในเฟซเลยว่าผมเป็นตัวแทนประกันชีวิต เอ ไอ เอ ผมคุยกับเพื่อนปุ๊บ เฮ้ย มึงทำอะไรอยู่ ผมขายประกัน โอ๊ย ประกันมีเยอะแล้ว โอ๊ย กูยังไม่ได้ขายมึงเลย อะไรเงี้ย ผมก็ตอบไปสวนปักเลย กูยังไม่ได้ขายมึงเลย อะไรเงี้ย อย่าซีเรียสสิ กูยังไม่ได้ขายมึงเลย แค่นั้นนะครับ ก็จบ ไม่ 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 ไม่โต้ ไม่ตอบโต้กับเขานะครับ ก็ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าสบายใจนะครับ ว่าให้รู้โดยสบายใจว่าเราเนี่ยขายประกันแค่นั้นเอง ผมเห็นหลายๆคนวิทยากรหลายๆคนเล่าให้ฟังว่า เนี่ย มัวแต่ไปเที่ยวไลฟ์เที่ยวขื่อเพื่อนนะครับ เลี้ยงข้าว เจอ เจอนู่นนี่นั่น แต่ไม่ยอมเปิดตัวสักทีว่าตัวเองเป็นตัวแทนประกันชีวิต กลายเป็นว่า สามเดือนผ่านไปเลี้ยงข้าวเพื่อนหมดเยอะละนะครับ แต่พอเปิดตัวปุ๊บ เฮ้ย กูขายประกันว่ะ วันนี้ช่วยสนับสนุนหน่อยนะ เอ้ย กูเพิ่งซื้อไปเมื่อวานเอง เคยได้ยินไหมครับเรื่องแบบนี้นะครับ ผมก็เลยว่า เออ เนี่ย เราเปิดตัวดีไหมนะครับ เปิดตัวแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องหวือหวา ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องไปตึงกับลูกค้านะครับ แล้วก็ อ่ะ เปิดใจทีนี้นะครับ เปิดใจนะครับ เปิดใจยังไง เปิดใจให้ลูกค้าชอบใจ หลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างในอาชีพเราที่ทำให้ลูกค้าชอบใจได้ บางคนก็ถนัดเรื่องชมใช่ไหมครับ ชม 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 โอ้ย วันนี้พี่หล่อจังเลย โอ้ วันนี้พี่หล่อจังเลย เออ ไม่ใช่นะ <laughs> นะครับก็ บางคนก็อ่ะ แต่ผมรู้สึกว่า มีหลายกว่านั้น เครื่องมือของบริษัทเราก็เยอะนะครับอย่างเช่น เอฟ เอส ซี Financial Health Check ใช่ไหมครับ อ่า อะไรนะพวก ไอ้ทำไมคนเราถึงต้องทำประกันชีวิตใช่ไหมครับบทนู่นนี่นั่นต่างๆการเปิดใจทำให้เขาชอบเอาของไปฝากนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับ ก็เป็นภารกิจของเราว่าทำยังไงนะครับเปิดใจให้ลูกค้าชอบใจให้ได้นะครับผมเคยไปขายหมอคนนึง เป็นหมอที่ไม่รู้จักเลยนะครับ เดินเข้าไปขายหมอไม่รู้จักขายยากไหมครับ
ยาก
ยากมากๆเนาะ แต่ผมเดินเข้าไปปุ๊บ คุณหมอครับสวัสดีครับผมชื่อนฏิศวร์ แสงมณีมาจากบริษัท เอ เอ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์โครงการดีๆสักห้านาทีได้ไหมครับ หมอก็โอ้ยกำลังเขียนชาร์ตอยู่เลยยุ่งอยู่ยุ่งอยู่อย่าเพิ่งมากวน บอกโอ้คุณหมอครับวันนี้ผมแค่มาประชาสัมพันธ์ผมไม่ได้มาขายผมเนี่ยหัวหน้าผมให้มาเล่ามาเล่ามาประชาสัมพันธ์แค่คุณหมอฟังให้ผมสักห้านาทีได้ไหมครับห้านาทีไม่ได้ งั้นขอสามนาทีสามนาทีไม่ได้ ถ้างั้นขอหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีไม่ได้ ถ้างั้นผมขอสามสิบวิเอายังไงของมึงเนี่ย เอาสามสิบวิจริงๆครับคุณหมออ้าวถ้างั้นว่ามา ครับโครงการนี้ชื่อว่าโครงการชีวิตเปี่ยมสุขมีความคุ้มครองดังนี้นะครับหนึ่งเสียชีวิตทุกกรณีได้หนึ่งแสนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้หนึ่งจากหนึ่งแสนเป็นสองแสนถลอกปอกเปิกเบิกเงินได้ถ้าไปนอนโรงพยาบาลจากโรคทั่วไปได้คืนละหนึ่งพันถ้าเสียชีวิตถ้าข้อหาแนวร้ายตรวจเจอมะเร็งแค่ตรวจเจอตกใจจ่ายเลยหนึ่งแสนถ้าเสียชีวิตจากมะเร็งให้อีกหนึ่งแสนบาทครับผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับตบมือก็ได้นะครับ เนี่ย คือจริงๆเราไม่ได้ต้องไม่ได้ตั้งใจจะไปขายตัวเนี้ยให้คุณหมอเข้าใจไหมครับคือเราได้แค่สามสิบวิ เราก็ต้องทำสามสิบวิจริงๆ เสร็จปุ๊บคุณหมอก็บอกเออจบแล้วใช่ป่ะงั้นจบแล้วไปไป ผมก็ เอาเหรียญออกจากกระเป๋าซ้าย มากระเป๋าขวา มึงทำอะไรของมึงอ๋อก็อย่างที่ว่าครับผมแค่มาเล่าให้ฟังแล้วผมก็ย้ายเหรียญพอครบผมจะได้ถึงได้กินข้าวเที่ยง ถ้าไงโอกาสหน้าผมขอมาเล่าให้คุณหมอ ฟังใหม่นะครับ ต่อมาครั้งต่อมาพอได้ไหมครับทีนี้ นะครับครั้งต่อมาผมขอสองนาทีเขาก็ให้
ได้
ผ่านไปอีกสักพัก สองสาม เดือนนะครับผมมาขอห้านาทีเขาก็ให้ ขอนาทีผมก็ห้านาทีจริงๆนะครับ ผ่านมาสักพักผมมาขอครึ่งชั่วโมงเขาก็ให้ แล้วลูกค้าแล้วคุณหมอคนนี้จากคนไม่รู้จักนะครับก็เป็นลูกค้าผมเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ส่งเบี้ยไม่เยอะครับเบี้ยอ่ากรมธรรม์ประมาณ สี่ห้า เล่มเบี้ยประมาณ สองแสน กว่า นะครับ
อืม
ไม่ไม่ใช่ อี พี พี ครับแบ่งหลายเล่มนะครับแบ่งหลายเล่มนะครับก็เนี่ยครับเปิดใจให้เขาชอบใจให้เขารู้ว่าเราเป็นคนยังไงนะครับ ให้ให้ตรงต่อเวลาแล้วแต่เราจริตเราครับแล้วแต่จริตเรานะครับก็อันนี้เล่าเคสให้ฟังนะครับแล้วก็ต่อมานะครับ เปิดแบบ เปิดแบบให้ลูกค้าเข้าใจ อธิบายให้หมดนะครับ โครงการเป็นยังไงอะไรยังไงอธิบายให้หมดให้ลูกค้าเข้าใจ แค่นั้นพอนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ เปิดการขาย ให้ลูกค้าตัดสินใจ ถ้าสมมุติเล่าให้ลูกค้าฟังแล้วว่า เออว่าดี ดีแต่ไม่โดน ดีแต่ไม่โดนนะลุน เดี๋ยวโอกาสหน้านะ เดี๋ยวแบบหน้านะ แบบใหม่ค่อยว่ากัน ก็มี แล้วผมก็จะไม่เทาไม่เถียงลูกค้าเลย ไม่เล้าหรือลูกค้าเลย กลายเป็นว่าผมมาทีไร เข้าไปหาลูกค้าทีไร ลูกค้าให้เวลาผมตลอด เพราะหนึ่งผมเป็นคนรักษาสัญญา รักษาเวลา ใช่ไหมครับ เข้าทีไร เออ มันขอห้านาที เอ้ย ขอนะ อุ้ย หมอไม่ว่าง บอกให้ได้แค่สองนาทีได้ไหม จบไหมแบบแบบเนี้ย อ่ะ สองนาทีผมจะอธิบายให้จบครับ อะไรเงี้ย โอเค คุณหมอก็ตั้งใจฟังนะ ทีนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติเราขอห้านาที แต่เราปาไปจริงๆครึ่งชั่วโมง มาขอครั้งหน้าเขาจะให้เข้าพบไหมครับ ใช่ ถ้าเราเล้าหรือเขาหมอจากขอแค่ห้านาทีกลายเป็นว่า เฮ้ย คุณหมอช่วยหน่อยนะนะ เอาไปสักครึ่งชั่วโมงหรือเป็นชั่วโมงเนี้ย ครั้งต่อมาคงเข้าหาไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมครับ เนี่ย ผมจะไม่เถียงกับลูกค้า เลยกลายเป็นว่าผมจะวนลูปแบบเนี้ยกี่ครั้งก็ได้ จะไปเจอกี่ครั้งก็ได้ แล้วเขาจะตั้งใจฟังมาก เพราะว่าเขาบอกว่าห้านาทีเนี่ย ก็คือเขาก็มีเวลากับเราแค่ห้านาทีจริงๆ กลายเป็นว่าเขาจะตั้งใจฟังเรามากเลย เราพูดอะไรมาเขาจะเขาจะพักทุกอย่างไว้หมดเลย แล้วตั้งใจคุยกับเรานะครับ กลายเป็นว่าแบบก็เข้าใจ แบบเข้าใจปุ๊บเขากิน เขาโดน เขาก็ซื้อ แล้วเราก็ทำแบบเนี้ย ลูปวันหนึ่งเนี่ยครับ ให้เยอะๆ แล้วมันก็จะได้เองนะครับ อ่า ต่อมานะครับ อยากให้ทุกคนตั้งใจดูคลิปนี้นะครับ คลิปที่นะครับสำคัญมากๆ ผมเอาไปปิด อ่า ไป ไปขายนะครับ ก็เยอะนะครับ จากคลิปนี้นะครับ
นี่คือเรื่องของครอบครัวผม ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีผม แม่ และพ่อ ทุกวันหยุด พ่อจะพาผมไปเที่ยวเล่น บางทีก็พาไปที่ทำงาน พ่อบอกว่าพ่อทำงานหนักเพื่ออนาคตของผม